อ่ะโอเคนะครับ ดีครับ อ่ะเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของค่าซ่อมเครื่องจักรนะครับ ย้อนไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อมันต่อเนื่อง เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของค่าใช้จ่ายในการใช้งานเครื่องจักรหรือ operating cost ของเครื่องจักรนะครับ operating cost เครื่องจักรประกอบด้วยค่าน้ำมัน ค่าบริการ นะครับ ค่าซ่อม นะครับ แล้วก็เรื่องของ ค่ายาง นะครับ ค่า special คือค่าพวกอะไรพิเศษอื่นๆนะครับที่คุณจะต้องเปลี่ยนมันแล้วก็ค่า ค่าคนขับนะครับ ค่าน้ำมันเราคุยกันไปแล้วนะครับว่าน้ำมันเชื้อเพลิงคิดตามมันจะแปรผันตาม horsepower หรือแรงม้าเครื่องจักรนะครับแล้วก็ประเภทเครื่องจักรลักษณะการใช้งานของเครื่องจักรอันนี้เป็นสูตร empirical ที่เขาแนะนำมานะครับเมื่อกี้เราสุดเราหยุดกันที่เรื่องของค่าซ่อมเครื่องจักรนะครับ นี่อาจารย์บอกค่าซ่อมเครื่องจักรเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นอยู่กับเขาคิดตามประเภทของเครื่องจักรนี่คือค่าซ่อมเครื่องจักรตลอด ซี อาร์ ที คือค่าซ่อมเครื่องจักรตลอดอายุการใช้งานของเครื่องจักรนะครับ จากสูตร empirical ที่เขามีการศึกษาในต่างประเทศเนี่ยพบว่าค่าซ่อมเครื่องจักรจะเท่ากับ C คือมูลค่าของ เครื่องจักรใหม่ ลบด้วย S คือ salvage value ของเครื่องจักร C ลบ S นะครับคูณด้วยค่า เอ สาม โดยที่ค่า เอ สาม เนี่ยก็คือจะแปรผันตาม ประเภทของเครื่องจักรแล้วก็สภาพการใช้งานของเครื่องจักร นั้น ซี อาร์ ที คือค่าซ่อมเครื่องจักรตลอดอายุการใช้งานของมัน นะครับเมื่อคุณรู้ค่าซ่อมเครื่องจักรตลอดอายุการใช้งานของมันนะครับคุณสามารถประเมินค่าซ่อมเครื่องจักรในแต่ละปีได้ก็คือ ซี อาร์ ไอ I ก็คือปี ซี อาร์ หนึ่ง ซี อาร์ สอง ซี อาร์ สาม ซี อาร์ สี่ ซี อาร์ ห้า นั้น ซี อาร์ ไอ คือค่าซ่อมเครื่องจักรในแต่ละปี ค่าซ่อมเครื่องจักรในแต่ละปีคิดจากค่าซ่อมเครื่องจักรทั้งหมดแล้วก็ไปถ่วง weight average เอา นะครับโดยที่เขาได้บอกว่าค่าซ่อมเครื่องจักรในปีแรกนะครับ จะน้อยเพราะว่าเครื่องจักรยังใหม่อยู่มีสภาพใหม่ค่าซ่อมจะน้อย แต่ค่าซ่อมเครื่องจักรในปีท้ายๆจะสูงเพราะว่าเครื่องจักรเริ่มเก่าแล้วเริ่มเสื่อมสภาพแล้วค่าซ่อมก็จะสูงเป็นธรรมดา นะครับตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น สมมติรถตักล้อยางขนาดสองร้อยยี่สิบสี่แรงม้าคันใหม่นะครับถ้าเป็นรถใหม่จะมีราคาสองล้านบาทรถตักสองร้อยยี่สิบสี่แรงม้าสมมติคันใหม่ราคาสองล้าน สมมติรถตักคันนี้เนี่ยมีอายุการใช้งานหกปีโดยที่ salvage value เท่ากับ ห้าแสน บาทสมมุตินะครับสมมุติ ดังนั้นถ้าเครื่องจักรตัวนี้ทำงานบนพื้นราบนะครับไม่ได้ทำงานต่อเนื่องตลอดเวลา นั้นค่า เอ สาม นะครับค่า เอ สาม จากสไลด์ที่สิบสองนะครับ รถตักล้อยาง สภาพการใช้งานแบบง่ายนะครับค่า เอ สาม เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น เอ สาม เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราสามารถคิดค่าซ่อมทั้งหมดตลอดอายุการใช้งานห้าการใช้งานหกปีนะครับตลอดอายุการใช้งานหกปีของเครื่องจักรตัวนี้มีค่าเท่ากับ เอ สาม คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยราคาเครื่องจักรใหม่ก็คือสองล้านลบด้วย salvage value คือ ห้าแสน สองล้านลบ ห้าแสน คูณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่น นั่นแปลว่าเราสามารถประเมินคร่าวๆได้ว่าค่าซ่อมเครื่องจักรตลอดอายุการใช้งานหกปีของรถตักล้อยางตัวนี้ จะเท่ากับประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทอันนี้เราจะมาคิดค่าซ่อมในแต่ละปี ค่าซ่อมในการในการคิดค่าซ่อมในแต่ละปีเนี่ยมันก็คืออย่างที่อาจารย์บอกมันเป็นการถ่วง weight average โดยที่เราบอกว่าปีแรกค่าซ่อมจะน้อยเพราะรถเพราะเครื่องจักรยังใหม่อยู่ ปีท้ายๆค่าซ่อมจะสูงเพราะว่าเครื่องจักรเริ่มเก่าแล้วเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว และวิธีการในการคิดค่าซ่อมเครื่องจักรในแต่ละปีเราจะต้องคิดค่า summation I ออกมา เครื่องจักรตัวนี้มีอายุการใช้งานหกปีเพราะฉะนั้น summation I เท่ากับ หกบวกห้าบวกสี่บวกสามบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบเอ็ด นั้นในปีที่หนึ่งค่าซ่อมในปีที่หนึ่งจะเท่ากับ หนึ่ง จริงๆมันคือ หนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดคูณด้วยค่าซ่อมตลอดอายุการใช้งานตลอดอายุการใช้งานของมันคือ เจ็ดแสนห้าหมื่น ค่าซ่อมในปีหนึ่งจริงมันคือหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดคูณด้วย เจ็ดแสนห้าหมื่น ค่าซ่อมในปีที่สองก็คือสองส่วนยี่สิบเอ็ดคูณด้วย เจ็ดแสนห้าหมื่น อาจารย์ไม่ได้เขียนไว้นะครับ ค่าซ่อมในปีที่สามก็คือสามหารด้วยยี่สิบเอ็ดคูณด้วย เจ็ดแสนห้าหมื่น ค่าซ่อมในปีที่สี่ก็คือสี่ส่วนยี่สิบเอ็ดคูณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ค่าซ่อมปีที่ห้าคือห้าส่วนยี่สิบเอ็ด ห้าส่วนยี่สิบเอ็ดคูณด้วย เจ็ดแสนห้าหมื่น ค่าซ่อมในปีที่หกก็คือหกส่วนยี่สิบเอ็ดคูณด้วย เจ็ดแสนห้าหมื่น นั้นถ้าเกิดคุณเอาค่าซ่อมแต่ละปีรวมกันตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่หกค่าซ่อมทั้งหมดรวมทั้งหมดจะเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณหาผล summation ของค่าซ่อมรวมกันตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่หก รวมกันจะเท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทคุณลองมาคิดดูได้นะครับอาจารย์ไม่ได้คิดดูให้ดูนี้แต่คุณคิดดูได้ ถ้าคุณคิดรวมกัน summation ของปีที่หนึ่งถึงปีที่หกไม่เท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทแสดงว่าคุณคิดผิด นะครับ นั้นเราจะสามารถประเมินค่าซ่อมของเครื่องจักรง่ายๆด้วยวิธีการง่ายๆแค่นี้ นะครับโดยที่ ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเป็นคิดต่อเป็นค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงของเครื่องจักรจะเป็นชั่วโมงกี่บาทนะครับ วิธีการแปลงจากค่าใช้จ่ายค่าซ่อมรายปีเป็นค่าใช้จ่ายรายชั่วโมงเนี่ย หลักการง่ายๆคือถ้าเกิดคุณรู้ว่าเครื่องจักรทำงานเฉลี่ยปีละกี่ชั่วโมงเนี่ยคุณก็มาหารตรงไปตรงมาเลย เช่นสมมติว่าถ้าคุณบอกว่าสมมติว่าเรารู้ว่าเครื่องจักรทำงานเฉลี่ยปีหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงสมมติอาจารย์ประเมินคร่าวๆนะครับปีหนึ่งมี เครื่องจักรทำงานสองร้อยวันละวันละแปดชั่วโมงปีหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมง เราประเมินคร่าวๆว่าสมมติเครื่องจักรทำงานปีละ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมง ถ้าค่าซ่อมในปีที่หนึ่งเท่ากับ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาท ค่าซ่อมต่อชั่วโมงในปีที่หนึ่งจะเท่ากับ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ หารด้วย หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงต่อปี จะเท่ากับเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสามสอง บาทต่อชั่วโมงอันนี้เป็นเฉพาะค่าซ่อมจริงๆค่าซ่อมอย่างเดียวของเครื่องจักร ตกชั่วโมงละ ยี่สิบสองจุดสามสอง บาท เหมือนกันครับถ้าเกิดเครื่องจักรทำงานเฉลี่ยปีละ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงค่าซ่อมเฉลี่ยต่อชั่วโมงในปีที่สามจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม หารด้วย หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบหกจุดเก้าหก บาทต่อชั่วโมง และถ้าเกิดคุณรู้ค่าใช้จ่ายรายปีคุณต้องการหาเป็นค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมง ให้เอาจำนวนการทำงาน ของเครื่องจักรจำนวนชั่วโมงการทำงานเครื่องจักรต่อปีมาหาร เข้าใจไหมครับ ให้เอาจำนวนชั่วโมงในการทำงานของเครื่องจักร ต่อหนึ่งปีมาหารนะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเครื่องจักรต่อชั่วโมง เหมือนกันครับถ้าเกิดคุณรู้ว่าค่าเสื่อมนะครับเช่นค่าเสื่อมปีละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท สมมติว่าค่าเสื่อมปีละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ถ้าเกิดเครื่องจักรทำงานปีละ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมง นั้นค่าเสื่อมต่อชั่วโมงเครื่องจักรจะเท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่น ลบด้วย หนึ่งพันหกร้อย เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหนึ่งร้อยบาทต่อชั่วโมง นะครับอันนั้นวิธีการแปลงจากค่าใช้จ่ายรายปีมาเป็นค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงเครื่องจักร ก็ให้เอาจำนวนจำนวนชั่วโมงการทำงานเครื่องจักรเฉลี่ยมาหารนะครับคุณสามารถแปลงจากค่าใช้จ่ายรายปี มาเป็นค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงของเครื่องจักรได้ นะครับ ค่าใช้จ่ายในส่วนที่สามหรือว่าค่าใช้จ่ายในส่วนค่าล้อยางนะครับค่าล้อยางเนี่ยประกอบด้วยค่าใช้จ่ายสองส่วนก็คือค่ายางใหม่แล้วก็ค่า ซ่อมหรือค่าปะยาง ค่ายางใหม่ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับราคาของยางใหม่จริงๆว่าราคาของยางใหม่เนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้คุณต้องสืบราคาจากตลาด ในส่วนของค่าปะยางหรือค่าซ่อมยางเนี่ยฝรั่งเขามีการประเมินว่าค่าซ่อมยางหรือค่าปะยางเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่ายางใหม่ ตัวอย่างเช่น นะครับอันนี้เป็นการตารางนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอาจารย์อ้างอิงจากข้อมูลของอาจารย์สันติมานะครับที่อาจารย์สันติอ้างอิงมาจากเท็กซ์ในต่างประเทศนะครับ ตารางนี้เป็นตารางแสดง อายุ จำนวนอายุการใช้งานของล้อ อายุการใช้งานอายุอาจารย์ใช้งานของยาง นะครับสำหรับรถแต่ละประเภทเช่น ถ้าเป็นรถบรรทุกรถลากจูงนะครับได้ใช้งานแบบง่ายนะครับอายุเฉลี่ยการใช้งานยางอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ชั่วโมงแปลว่า ถ้าคุณซื้อยางใหม่มา คุณสามารถใช้ยางได้ สามพันห้าร้อย ชั่วโมง นะครับเหมือนกันครับถ้าเกิดเป็น รถ รถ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 แทรกเตอร์รถตักนะครับถ้าเป็นรถแทรกเตอร์หรือรถตักนะครับถ้าคุณซื้อยางใหม่มาถ้าคุณเคยใช้งานแบบง่ายจะใช้ได้ประมาณ สามพันสองร้อย ชั่วโมงถ้าเกิดคุณใช้งานปกติใช้ได้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงถ้าเกิดคุณใช้งานแบบยาก อายุการใช้งานของยางจะเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงนะครับ อันนี้มาดูกันตัวอย่างการคิดค่ายาง นะครับ สมมติว่า รถตักล้อยางนะครับสมมติรถตักล้อยางใช้ยางสี่เส้น สมมุติว่าราคายางใหม่สี่เส้น นะครับของรถตักล้อยางเนี่ยมีราคารวมเท่ากับ หกหมื่น บาท หรือคิดง่ายคือ ยางเส้นละ หมื่นห้าพัน สี่เส้นเท่ากับ ราคายางใหม่สี่เส้นเท่ากับ หกหมื่น บาท นะครับ จากสไลด์ที่ยี่สิบห้า สไลด์ที่ยี่สิบห้าถ้าเป็นรถตัก นะครับใช้งานแบบง่ายคาดว่ายางจะใช้งานได้ประมาณ สามพันสองร้อย ชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้น เราคาดว่ายางใหม่ของรถตักเนี่ยใช้ได้ประมาณ สามพันสองร้อย ชั่วโมง ในส่วนของค่าเปลี่ยนยางใหม่จะเท่ากับ หกหมื่น บาทคือราคายางใหม่ทั้งสี่เส้น หารด้วยจำนวนชั่วโมงที่สามารถใช้งานได้ของยางนั้นๆหารด้วย สามพันสองร้อย นั้นค่ายางใหม่จะตกอยู่ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาทต่อชั่วโมง และค่าค่าซ่อมหรือค่าปะยางเท่ากับเท่าไหร่ ค่าปะยางที่อาจารย์บอกว่าฝรั่งแนะนำอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นถ้าเกิดอาจารย์เอาตัวเลขกลมๆตรงกลางเฉลี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นค่าซ่อมยางหรือค่าปะยางอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาท นั้นค่าซ่อมยางอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดหนึ่ง บาทต่อชั่วโมง นั้นรวมค่ายางทั้งหมดจะเป็น สิบแปดจุดเจ็ดห้า บวกด้วย สองจุดแปดหนึ่ง บาท เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก บาทต่อชั่วโมง นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างการคิดค่ายาง ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดคุณมีนะครับของเครื่องจักรเช่นพวก replace high wear item high wear item คือค่าอะไหล่ที่มันเสื่อมสภาพเร็ว นะครับ เรามียางเราอาจจะมีอะไรอื่นๆในเครื่องจักรที่มันเสื่อมสภาพเร็วมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้น ให้คิดไปตามค่าใช้จ่ายจริงของมันหารด้วยอายุการใช้งานของมัน นะครับ เช่นสมมุติว่าอาจารย์ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องจักรมากสมมุติว่าคุณบอกว่าต้องเปลี่ยน เกียร์เครื่องจักรทุกๆ สามพัน ชั่วโมงสมมตินะครับสมมติต้องเปลี่ยนเกียร์เครื่องจักรทุก สามพัน ชั่วโมง ถ้าเกียร์มีราคาเท่ากับ สามแสน บาทสามารถใช้งานได้ สามพัน ชั่วโมงเพราะนั้นค่าใช้จ่ายในส่วนของเกียร์ตรงนี้ก็เป็น สามแสน บาทหารด้วย สามพัน ก็ตก หนึ่งร้อย บาทต่อชั่วโมงอันนี้เป็นตัวอย่างในการคิดพวก special item หรือเป็นพวก high wear item พวก ค่าอะไหล่ที่มันเสื่อมสภาพเร็ว นั้นถ้าคุณมีราคาอื่นมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้นให้คิดค่าใช้จ่ายตามจริง นะครับหารด้วยอายุการใช้งานของมันจะเป็นค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมง ค่าจ้างพนักงานก็เหมือนกันนะครับคุณจะรู้ค่าจ้างพนักงานต่อวันหรือค่าจ้างเฉลี่ยมาคิดต่อชั่วโมงได้นะครับก็ให้คิดค่าใช้จ่ายตามจริง ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของค่า operator หรือค่าจ้างพนักงานในการขับรถหรือในการควบคุมเครื่องจักร นะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถคิด operation cost ของเครื่องจักรทั้งหมดนะครับได้ตามหลักการง่ายๆประมาณนี้ โอเค นั้นในการคิดค่าใช้จ่ายของเครื่องจักรอาจารย์ย้ำอีกทีนะครับค่าใช้จ่ายเครื่องจักรแบ่งเป็นสองส่วนก็คือ ค่าอะไรครับ ค่า ค่าใช้จ่ายเครื่องจักรแบ่งเป็นสองส่วนคือค่า ownership cost คือค่าความเป็นเจ้าของกับ operating cost คือค่าใช้งานเครื่องจักร ownership cost ว่าคุณจะใช้งานหรือไม่ใช้งานเครื่องจักรไม่ว่าเครื่องจักรคุณล้อหมุนหรือล้อไม่หมุนคุณต้องจ่ายมันตลอดเวลา นะครับ ownership cost ประกอบด้วย depreciation คือค่าเสื่อมประกอบด้วยค่าเสียโอกาสในการลงทุนจากการที่เงินคุณจมอยู่เครื่องจักร แล้วก็ประกอบด้วยค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บค่าใช้จ่ายอื่นๆที่คุณต้องจ่ายนะครับค่าเช่าที่ในการจัดเก็บค่ารปภในการเฝ้าเครื่องจักรค่าประกันเครื่องจักรหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้นที่คุณต้องจ่ายเครื่องจักร นั่นคือในส่วน ownership cost ส่วนที่สองคือ operating cost คือค่าใช้จ่ายในการใช้งานเครื่องจักรก็คือจ่ายเมื่อล้อมันหมุนก็ประกอบด้วยค่าน้ำมันค่ายางค่าซ่อม นะครับค่าอะไรอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับค่าจ้างพนักงานขับรถ นะครับนั้นคุณสามารถคิดเป็นค่าใช้จ่ายต่อปีหรือคิดเป็นค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงก็ได้ นะครับอันนั้นคือเป็นหลักการในการคิดเรื่องของต้นทุนการใช้งานของเครื่องจักร นะครับ อันนี้มันมีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องตัดสินใจในการใช้เครื่องจักรเวลาที่เราไปทำงานจริงมันจะมีคำถามเช่น ถ้าวันนี้คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อเครื่องจักรหรือคุณจะเช่าเครื่องจักรดีอย่างไหนจะคุ้มกว่ากัน นะครับถ้าวันนี้คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเช่าเครื่องจักรหรือจะซื้อเครื่องจักรดีทางเลือกไหนคุ้มกว่ากันนะครับ หลักการในการตัดสินใจนะครับมันจะย้อนไปที่หลักการของ Engineering Economics ที่อาจารย์เคยสอนพวกเรานะครับ ก็คือเราจะคิดตัว net present value ของแต่ละทางเลือก นะครับเราจะคิด net present value ของแต่ละทางเลือก ว่าทางเลือกไหนถูกกว่ากัน ทางเลือกที่ถูกที่สุดก็คือทางเลือกที่ให้ net present value ถูกที่สุดถ้ายังจำได้ เอ็น พี วี ยังจำได้อยู่ไหม เอ็น พี วี นะครับถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูที่สไลด์ที่อาจารย์เคยสอน Engineering Economics ถ้าทางเลือกไหนให้ net present value ถูกที่สุดมันคือทางเลือกที่ดีที่สุด นะครับ นั้นในการคิด net present value นะครับมันต้องมีการกำหนดค่า discount rate หรืออัตราการคิดลด โดยปกติ discount rate จะเราจะให้เท่ากับในกรณีจะให้คำค่า เอ็ม เอ อาร์ อาร์ ที่ผู้ประกอบการต้องการ เอ็ม เอ อาร์ อาร์ คือ minimum attractive rate of return ก็คือผู้ประกอบการต้องการอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับในการลงทุนเครื่องจักร ตัวอย่างเช่นตัวอย่าง สมมติว่าอาจารย์จะจัดหา รถตักล้อยางมาใช้งานในบริษัทก่อสร้างของอาจารย์นะครับสมมติผมต้องการหารถตักล้อยางมาใช้ในบริษัทก่อสร้างของผมนะครับ สมมติว่าผมมีสองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่งนะครับผมสามารถซื้อ เงินสดด้วยราคาสี่ล้านบาท ทางเลือกที่หนึ่งถ้าอาจารย์จะซื้อด้วยเงินสดนะครับผมต้องซื้อผมต้องจ่ายเงินสี่ล้านบาท นะครับโดยที่ รถตักจะมีอายุการคาดว่ารถตักจะมีอายุการใช้งานสิบปี โดยที่ที่ปลายปีที่สิบผมสามารถขายซากของเครื่องจักรได้คาดว่าจะขายซากเครื่องจักรนี้ได้หกแสนบาทนั่นคือทางเลือกที่หนึ่งของผม นะครับ ทางเลือกที่สองอาจารย์รู้ว่าไม่ไม่อยากซื้อเงินสดทางเลือกที่สองผมว่าขอซื้อเป็นเงินผ่อนได้ไหม ถ้าเราจะซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับคุณต้องจ่ายเงินดาวหนึ่งล้านบาทเวลาจะซื้อต้องมี down payment เท่ากับหนึ่งล้านบาทนะครับ จ่ายเงินดาวหนึ่งล้านบาทแล้วคุณจะต้องผ่อน ทุกๆเดือนทุกๆต้นเดือนนะครับในกรณีนี้ก็บอกว่าเขาบังคับให้คุณผ่อนทุกๆต้นเดือน โดยที่คุณต้องผ่อนเดือนละ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเป็นจำนวนทั้งหมดหกสิบงวด หรือว่าห้าปี นะครับ ถ้าคุณซื้อเงินผ่อนต้องจ่ายเงินดาวน์หนึ่งล้านบาท ต้องผ่อนทุกๆต้นเดือนเดือนละ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเป็นจำนวนหกสิบงวด โดยคุณคาดว่าจะขาย เครื่องจักรได้ขายรถตักคันนี้ได้ที่ปลายปีที่สิบได้เท่ากับ หกแสนนั้น การขายเงื่อนไขการขายไม่เหมือนกันคือที่ปลายปีที่สิบไม่ว่าเป็นทางเลือกที่หนึ่ง หรือทางเลือกที่สองคุณคาดว่าจะขายซากเครื่องจักรได้เท่ากับ หกแสน บาท เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของเครื่องจักรต้องการผลตอบแทนขั้นต่ำจากการลงทุนตรงนี้นะครับหรือ เอ็ม เอ อาร์ อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คำถามคือ ถ้าคุณเป็นคนตัดสินใจ คุณจะซื้อด้วยเงินสดหรือด้วยคุณจะคุณจะใช้ทางเลือกคุณจะเลือกทางเลือกที่หนึ่งหรือคุณจะเลือกทางเลือกที่สอง พูดง่ายคือจะซื้อด้วยเงินสดดี หรือซื้อด้วยเงินผ่อนดี นั้นโดยหลักการเหมือนที่อาจารย์บอกในการตัดสินใจว่าจะซื้อหรือจะเช่าหรือจะซื้อด้วยเงินสดหรือจะซื้อด้วยซื้อด้วยเงินผ่อนนะครับ วิธีการคือให้คิด net present value ของทุกๆทางเลือก แล้วถ้าเกิดทางเลือกไหนมีค่า net present value ถูกที่สุด มันคือทางเลือกที่ดีที่สุดที่คุณควรจะเลือก นะครับตัวอย่างอันนี้ก็คือสูตรที่เราเคย derive กันถ้าเกิดคุณจำได้ อาจารย์เคยสอนพวกเรา derive สูตรอย่างนี้นะครับในการแปลง F เป็น P ในการ F แปลง F เป็น A นะครับถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้นะครับกลับไปดูที่อาจารย์เคยสอนพวกเรา derive สูตรตรงนี้นะครับ อันนี้มาดูกันว่าถ้าเราตัดสินใจว่าทางเลือกที่หนึ่งหรือทางเลือกที่สองดีกว่ากัน นะครับเราคิดยังไง นะครับ ทางเลือกที่หนึ่งนะครับ net present value ของทางเลือกที่หนึ่งนะครับก็เท่ากับ ลบสี่ล้านคือถ้าเกิดคุณซื้อด้วยเงินสดคุณต้องจ่ายด้วยเงินสดตอนนั้นเลยคือสี่ล้านบาท เนี่ยเงินออกจากกระเป๋าอาจารย์ให้เป็นลบเงิน เงินเข้ากระเป๋าเราอาจารย์ให้เป็นบวกนะครับ ลบด้วยสี่ล้านบวกด้วยที่ปลายปีที่สิบคาดว่าผมจะขายเครื่องจักรได้เท่ากับหกแสนบาทถูกไหม แปลงมูลค่าเงินในอนาคตที่ปลายปีที่สิบมาเป็นเงินปัจจุบันที่ปีที่ศูนย์ อัตราผลตอบแทนที่ผู้ประกอบการต้องการเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ อาร์ เท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ นั้น I เท่ากับ discount rate เท่ากับ หก ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับคุณจะขายได้ที่ปลายปีที่สิบเพราะฉะนั้นแปลงจากเงินในอนาคตที่ปลายปีที่สิบมาเป็นเงินปัจจุบันที่ปีที่ศูนย์ ดังนั้นทางเลือกที่หนึ่งคุณมี net present value เท่ากับลบสี่ล้านบวกด้วย สามแสนสามหมื่นห้าพัน ก็คือ หกแสน หารด้วยหนึ่งบวกสิบ หกแสน หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์หก ยกกำลังสิบเท่ากับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน งั้นทางเลือกที่หนึ่งคุณมี net present value เท่ากับลบสี่ล้านบวกด้วย สามแสนสามหมื่นห้าพันสามสิบหกจุดแปดเจ็ด นั้น net present value ของเลือกที่หนึ่งเท่ากับ สามล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสาม บาท ก็คือคุณต้องจ่ายไป net net เท่ากับสามล้านลบก็คือคุณต้องจ่ายออก คุณต้องจ่ายไป net เท่ากับ สามล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน สามล้านหกแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนั่นคือทางเลือกที่หนึ่งที่คุณต้องจ่าย มาดูทางเลือกที่สองที่คุณต้องจ่าย ทางเลือกที่สองถ้าเกิดคุณ จะผ่อน ถ้าคุณจะผ่อนนะครับคุณต้องจ่ายดาวเท่ากับหนึ่งล้านคือจ่ายณวันที่คุณไปจ่ายเงินดาวณวันที่คุณออกเครื่องจักรนะครับก็คือหนึ่งล้าน เงื่อนไขเขาบอกว่าคุณต้องผ่อนทุกต้นเดือน คุณต้องผ่อนทุกต้นเดือนนั่นแปลว่า คุณต้องผ่อนของเดือนที่หนึ่งทุกต้นเดือนต้นเดือนที่หนึ่งก็คือคุณต้องจ่ายณวันที่คุณซื้ออีกห้า ของงวดเดือนที่หนึ่ง ผ่อนทุกต้นเดือนนั่นคือคุณต้องจ่ายงวดที่คุณซื้ออีก ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ที่เหลือ คุณแปลงเหมือนที่อาจารย์เคยสอนนะครับ แปลงจาก A เป็น P แปลงจาก A เป็น P คุณเหลืออีกกี่งวดที่คุณต้องจ่ายคุณเหลืออีกห้าสิบเก้างวดที่คุณต้องจ่าย งวดที่หนึ่งคุณจ่ายณวันที่คุณซื้อเพราะฉะนั้นมูลค่ามันเป็นมูลค่าที่ปัจจุบันอยู่แล้วเพราะคุณจ่ายต้นเดือน เงินต้นเดือนที่สองถึงต้นเดือนที่หกสิบ ก็คือห้าสิบเก้างวดที่เหลือ นะครับคุณสามารถแปลงจาก A เป็น P ได้นะครับดังนั้นจะมีค่าเท่ากับ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย คูณด้วย เอ็ม เอ อาร์ เท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ อาร์ เท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดังนั้น หกเปอร์เซ็นต์ หารด้วย สิบสอง เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ครับเท่ากับ ศูนย์ อ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน นั้น I เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ หารด้วย สิบสอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่เหลือต้องผ่อนกับ A มีที่เหลืออีกกี่งวด A ที่เหลือคืออีกห้าสิบเก้างวด ถูกไหมครับเพราะว่างวดแรกคุณจ่ายนะวันที่คุณซื้อรถ นะครับเพราะผ่อนที่ต้นเดือนการผ่อนที่ต้นเดือนมันเป็น strategy ในการเพิ่ม ที่ที่ ที่ ผู้ให้เช่าผู้ให้ให้ให้ผ่อนรถเนี่ยเขาพยายามจะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มอัตรา เพิ่มดอกเบี้ยโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับให้คุณผ่อนที่ต้นเดือน งั้นเดือนแรกผ่อนที่วันที่เดือนเวลาที่ศูนย์คือผ่อนนะนะคุณณเวลาที่คุณซื้อเครื่องจักร เดือนที่สองถึงเดือนที่หกสิบก็คือคุณเหลืออีกห้าสิบเก้างวด นะครับนั้นคุณแปลงเงินห้าสิบเก้างวดที่เหลือกลับเข้ามาก็คือ I เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ หารด้วยสิบสองคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เงินที่เหลืออีกห้าสิบเก้างวดนะครับ N เท่ากับห้าสิบเก้า นั้นคุณสามารถแปลงเงินที่เหลือนะครับมาเป็นเงินปัจจุบัน นะครับเท่ากับ พจน์นี้ทั้งหมดแปลงมาจะเหลือ ลบ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าสอง นะครับลบหนึ่งล้านลบห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย พจน์นี้ทั้งก้อนนะครับถ้าเกิดคุณไปคิดจะเหลือลบสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยอ่าลบสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่บาท อันนี้คืออะไรก้อนสุดท้ายคืออะไรก้อนสุดท้ายคือคุณคาดว่าจะขายเครื่องจักรได้ที่ปลายปีที่สิบ แปลงมาเป็นมูลค่าปัจจุบันคือแปลงอยู่เหมือนเท่ากับข้างบนนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน นั้น คุณลบเงินดาวลบเงินผ่อนก้อนแรกของเดือนแรก ลบด้วยเงินผ่อนอีกห้าสิบเก้าก้อนที่เหลือห้าสิบเก้างวดที่เหลือ บวกด้วย salvage value ที่คุณจะขายเครื่องจักรคืนได้ที่ปลายปีที่สิบ เพราะนั้น net present value ของทางเลือกที่สองเท่ากับลบสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน หมายถึงคุณเปรียบเทียบ net present value ของทางเลือกที่หนึ่งเท่ากับคุณต้องจ่ายเท่ากับลบสามล้านหกแสนหกหมื่นสี่พัน แต่ทางเลือกที่สองคุณต้องจ่ายจริงๆเท่ากับลบสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันทางเลือกไหนถูกกว่ากันครับ ทางเลือกที่สองถูกกว่า เอ้ยพูดผิดครับทางเลือกที่หนึ่งถูกกว่าเพราะทางเลือกที่หนึ่งแค่ลบสามล้านหกแสนหกหมื่น ทางเลือกที่สองคือลบสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่น ทางเลือกที่หนึ่งถูกกว่าเงินออกจากกระเป๋าคุณน้อยกว่าเพราะฉะนั้น ทางเลือกที่หนึ่ง ถูกกว่าทางเลือกที่สองในการตัดสินใจตรงนี้ คุณคุณควรจะเลือกทางเลือกที่หนึ่ง เพราะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า อันนี้เป็นตัวอย่าง ในการเปรียบเทียบทางเลือกในอนาคตถ้าคุณตัดสินใจว่าจะจะซื้อเงินสดดีจะซื้อเงินผ่อนดี หรือจะเช่าเครื่องจักรดีนะครับวิธีการคือให้คิด net present value ของแต่ละ alternative หรือของแต่ละทางเลือก แล้วดูว่าทางเลือกไหนเงินออกจากกระเป๋าคุณน้อยที่สุดนั่นคือทางเลือกนั้นดีที่สุด นะครับ อีกอันหนึ่งที่คุณควรจะรู้นะครับในการคิดเรื่องของต้นทุนเครื่องจักรก็คือคิดเรื่องของ production เวลาที่ equipment หรือเครื่องจักรหลายๆอย่างมันทำงานร่วมกัน เอ่อตอนนี้มันเหลือเวลาแค่ประมาณเจ็ดนาทีอาจารย์ไม่คิดว่าอาจารย์จะพูดตัวอย่างนี้จบ นะครับนั้นอาจารย์จะขอหยุด meeting ตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะ save แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาอีกทีนึงอีกประมาณห้านาที อาจารย์จะกลับมาพูดเรื่องของตัวอย่างก็คือในกรณีที่คุณมี equipment และหลายอย่างทำงานร่วมกัน เช่นในกรณีจะเป็นเรื่องของรถตัดทำงานร่วมกับรถบรรทุก ในการคิดต้นทุน มันต้องคิดเรื่องของ production ของ equipment ทั้งสองอย่างร่วมกันแล้วมันคิดต้นทุนยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาพูดให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะขออนุญาตหยุด meeting นี้ไว้ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอีกห้านาทีเราจะกลับมาดูตัวอย่างสุดท้ายเรื่องของการคิดต้นทุนเครื่องจักรกลกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอยากจะถามอาจารย์ก่อนไหมครับตอนนี้ก่อนที่อาจารย์จะหยุด meeting นี้ไว้ก่อนชั่วคราว ทุกอย่างทุกคนยังไม่หลับใช่ไหมครับยังฟังอาจารย์อยู่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะหยุด meeting ตรงนี้ไว้ก่อนชั่วคราวนะครับแล้วเดี๋ยวอีกห้านาทีกลับมาเราจะมาดูตัวอย่างสุดท้าย ในกรณีที่เครื่องจักรหลายๆเครื่องนะครับ มันทำงานร่วมกัน แล้วเราจะคิดต้นทุนในการทำงานเครื่องจักรยังไง นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ